ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ข้ามมิติมาเลี้ยงลูก ตอนที่ 61 แผนร้ายถูกเปิดเผย ป้าจางถลึงตา เจ้าพูดพล่อยอะไรข้าอยู่บ้านอาหวันทั้งคืนอาหวันหลับจนถึงเมื่อครู่น้องไปตะโกนเสียงดังนางจึงตื่น นางเจ้าออกจากบ้านไปราวยามห้าที่เป็นสิ่งที่เจ้าเป่าเมื่อยืนยันกับผู้ใหญ่บ้านแต่ป้าจางไปบ้านของอวีหวันตั้งแต่ยามสี่นางอยู่ที่นั่นตลอด ไม่เห็นว่าอวีหวันออกไปไหน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เจ้าเป่าไม่กล่าวหาวันนั้นเมื่อพิจารณาจากเวลาดูแล้วนับว่าไม่สัมพันธ์กัน เจ้าเป่าไม่ระเบิดโทสะใครจะไปรู้ว่านางโกหกหรือไม่ท่านรับเนื้อจากนางมาอย่าคิดว่าข้าไม่รู้ ฝูงชนหันขวับไปมองป้าจางทันที ป้าจางชะงัก เรื่องนั้นเกิดขึ้นในวันที่นางเจียงเพิ่งฟื้นขึ้นมานางเจียงบุกไปหานางเจ้าป้าจางกลัวว่านางเจียงจะถูกรังแกจึงรีบนำเรื่องนี้ไปบอกอวีหวันและอวีเฟิงอวีหวันรู้สึกขอบคุณจึงมอบเนื้อให้นางสองจิน ที่จริงเรื่องนี้ก็มิใช่เรื่องใหญ่แต่ปมสำคัญถูกเปิดเผยก็ยากที่คนจะไม่สงสัยว่านางช่วยปกป้องอวีหวันเพราะนางใกล้ชิดสนิทสนมกับคนสกุลอวี ยิ่งไปกว่านั้นเนื้อเหล่าที่นางได้รับก็เป็นเนื้อราคาสูงเสียด้วย แม้ชาวบ้านจะไม่กล่าวอะไรแต่ภายในใจกลับรู้สึกอิจฉา ป้าจางสัมผัสได้ถึงความไม่พอใจจากฝูงชนใคร่จะอธิบายแต่ก็กลัวว่ายิ่งอธิบายสถานการณ์จะยิ่งแย่ลง โชคดีที่ผู้ใหญ่บ้านเข้าใจสถานการณ์ดีเขามิได้ถูกเนื้อวัวชิ้นอวบอ้วนบังตาจึงเอ่ยปากพูดว่าที่เจ้าบอกว่าอาหวันทำร้ายแม่เจ้าข้าใคร่ถามนางสักหน่อยว่าเหตุใดจึงทำร้ายแม่เจ้า หากกล่าวว่าเป็นเพราะเรื่องครั้งก่อนนั่นก็ผ่านไปนานแล้วอีกทั้งนางเจ้าได้ชดใช้แก่สกุลอวีด้วยหมูหนึ่งตัวนั่นก็นับว่าเรื่องจบแล้ว ผู้ใหญ่บ้านไม่คิดว่าคนสกุลอวีจะมีอะไรที่ไม่พอใจอีกและนั่นก็เป็นเรื่องจริง ในทางกลับกันนางเจ้าได้รับบาดเจ็บทั้งยังต้องเสียหมูไปอีกหนึ่งตัวดูแล้วนางมีโอกาสจะทำร้ายคนได้มากกว่าเสียด้วยซ้ำไป สายตาคมกริบของผู้ใหญ่บ้านไปหยุดที่ใบหน้าของเจ้าเป่าเมย นางกำหมัดแน่นตวัดสายตาไปหานางเจียงและอวีหวัน ใบหน้าของนางเจียงช่างไร้เดียงสา สายตาของอวีหวันช่างเย็นชา ไม่มีใครคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เลย เจ้าเป่าเมยยังคงอึดอัดใจแต่นางก็ไม่กล้าเปิดเผยเรื่องราวที่ตนแอบได้ยินมาเพราะหากพูดออกไปก็จะมิอาจปิดบังเรื่องที่นางเจ้าวางแผนให้อวีวันถูกจับใส่กรงหมูได้เช่นกัน ทว่าเจ้าเป่าเม่ยเปลี่ยนใจท่านแม่ของนางอยากให้นางแพทยานี่ถูกจับใส่กรงหมูแล้วอย่างไรไม่ใช่เพราะนางทำเรื่องที่สมควรถูกจับใส่กรงหมูถ่วงน้ำหรอกหรือ ท่านแม่ของนางเปิดโปงอวีหวันเพราะไม่อยากให้ชาวบ้านถูกหลอกอีกต่อไปท่านแม่ของนางไม่ผิดคนผิดคือนางเลวนั่นอวีหวันมองไปยังสีหน้าที่ไม่อาจคาดเดาได้ของเจ้าเป่าเม่ยจึงคิดว่าผู้หญิงคนนี้ต้องกำลังคิดจะทำอะไรอยู่แน่นอน นางเจียงก็มองเจ้าเป่าเม่ยอย่างระโหยโรยแรงแล้วจึงก้มหน้าลูบพูดได้ต่อ ท่าทางประหนึ่งเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับตนของทั้งสองกลับทำให้เจ้าเป่าไม่โกรธยิ่งกว่าเดิมและทำให้ความกลัวซึ่งอยู่ลึกภายในจิตใจของนางพลันสูญสิ้นไปด้วย นางกวาดสายตามองผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านซึ่งเบียดเสียดกันอยู่ในโถงกลางบ้านสายตาของนางมาหยุดที่อวีวันเมื่อวันท่านแม่ข้าได้ยินเรื่องเรื่องหนึ่งเช้ามืดวันนี้จึงไปยังทางเข้าหมู่บ้านเดิมทีตั้งใจว่าจะตีระฆังนำเรื่องไปป่าวประกาศให้ชาวบ้านรู้แต่มีคนไม่อยากให้เรื่องนี้แพร่งพรายออกไปจึงผลักแม่ข้าตกบ่อน้ำนางกล่าวพลางมองไปยังอวีวันแม้ไม่บอกชาวบ้านย่อมรู้ได้ว่านางกำลังพูดถึงใคร ฝูงชนก็อดไม่ได้ที่จะมองไปยังอวีวัน สีหน้าของอวีวันไม่ได้ปรากฏความกังวลแม้แต่น้อยแม่เจ้าไปรู้เรื่องอะไรมาล่ะ แม่ข้า หยุดเดี๋ยวนี้ เจ้าเหิงออกมาจากในบ้าน เจ้าเป่าไม่ถลึงตาใส่พี่ชายของตนด้วยความโมโหเมื่อไรกันที่ท่านเข้าข้างนางคนชั่วนี้ ท่านไม่ให้ข้าพูดข้าก็จะพูด นางมองไปยังเจ้าเหิงแต่นิ้วมือกลับชี้ไปทางอวีวันนางเคยเข้าไปอยู่ในหอคณิกานางไม่บริสุทธิ์มาตั้งแต่แรกแล้วไม่รู้ว่าถูกชายอื่นสัมผัสมาเท่าไหร่ยังอยากจะแต่งเข้าสกุลเจ้าของพวกเราอีกและยังอายสิ้นดี เมื่อนางพูดออกไปทุกคนก็ล้วนอยู่ในอาการตกตะลึง เป็นเรื่องจริงหรืออาหวันผู้นี้เข้าไปในหอคณิกาจริงหรือ เรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไรผู้ใหญ่บ้านพูดตะกุกตะกักด้วยความตกใจ เจ้าเป่าไม่เชิดคางขึ้นก็ตั้งแต่ที่นางไปบ้านท่านยายอย่างไรเล่า นางหลอกพวกเราเสียสนิทไปอยู่ในหอคณิกามา1 ปีแต่กลับบอกว่าไปบ้านท่านยายมา อาวันกลับหมู่บ้านมาเมื่อ2 ปีที่แล้วได้เงินจากไหนไม่รู้มาเป็นกอบเป็นกำเดิมทีผู้คนก็คิดว่าท่านยายของนางให้มาใครจะไปคิดว่าที่แท้ก็ได้เงินมาจากหอคณิกา แต่คิดไปคิดมาเงินทั้งหมดก็ล้วนถูกใช้ไปกับเจ้าเหิง เงินค่าเรียนของเจ้าเหิงแท้จริงแล้วได้มาจากเงินจากการขายตัวของว่าที่ภรรยาเรื่องนี้ออกจะน่าอึดอัดใจไปสักหน่อย ใบหน้าของเจ้าเหิงเปลี่ยนเป็นสีแดงอมเขียวที่เขาเก็บเรื่องนี้เป็นความลับก็เพราะหากเรื่องนี้ถูกแพร่งพรายออกไปตัวเขาเองก็จะกลายเป็นที่ขบขันของชาวบ้าน เขาเพียงแต่จะรออีกสักพักให้อาหวันยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง จากนั้นก็จะสามารถอย่าขาดกับครอบครัวนั้นได้แต่ก็ต้องขอบคุณน้องสาวซื่อบื้อบัดนี้แผนการของเขาป่นปี้ไปเสียแล้ว เจ้าเป่าเม่ยไม่รู้ว่าหายนะที่ตนได้สร้างไว้นั้นเลวร้ายเพียงไร นางมองไปยังอวีหวันด้วยสีหน้าของผู้ชนะเป็นอย่างไรเล่าไม่มีอะไรจะพูดเลยหรือ เรื่องนี้เจ้าเหิงและอวีหวันเป็นเสมือนตั๊กแตนที่เกาะอยู่บนเชือกเส้นเดียวกันคนหนึ่งรอดก็รอดด้วยกันอีกคนหนึ่งตายก็ตายด้วยกัน เจ้าเหิงน่าเสียถึงขีดสุดอวีหวันเองก็มิได้ดีไปกว่ากัน เธอนั้นน่าเวทนากว่าเขาสักหน่อยเพราะหากเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริงโอกาสที่เธอจะถูกจับใส่กรงหมูถ่วงน้ำนั้นมีถึง 8-9 ส่วน นางเจียงกล่าวด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยลูกสาวข้าไม่ได้ไปหอคณิกา เจ้าเป่าไม่มองไปยังชาวบ้านซึ่งใบหน้าเต็มไปด้วยความสงสัยข้าขอถามทุกคนสักหน่อยมีผู้ใดเชื่อบ้าง แน่นอนว่าไม่เชื่อ นางเจียงถามด้วยท่าทางอ่อนแอเจ้าบอกว่าอาหวันไปอยู่ในหอคณิกามีหลักฐานหรือไม่ สมองของเจ้าเป่าไม่โลดแล่นเจ้าบอกว่านางไปบ้านท่านยายมาก็ไม่มีหลักฐานเหมือนกัน นางเจียงพูดไม่ออก ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเชื่อเพียงครึ่งเดียวแต่เมื่อเห็นปฏิกิริยาของนางเจียงก็ยิ่งทำให้พวกเขาเชื่อไปแล้ว8 ใน 10 ส่วน ท่านแม่ไม่เป็นไรทันทีที่อวีวันแต่ไหล่ของนางเจียงซึ่งโกรธจนตัวสั่นพร้อมกับปลอบนางเบาๆนั้นไม่ไกลออกไปก็มีเสียงดังขึ้นครั้งหนึ่ง ฟังจากทิศทางของเสียงแล้วน่าจะมาจากบ้านของซวนจื่อ บิดาของซวนจื่อวิ่งออกไปเพียงครู่เดียวก็ร้องโหยหวนออกมาวัวของข้าวัวของข้าอาหา หลังคาคอกวัวของบ้านซวนจื่อมีหิมะสมมากเกินไปจนทำให้รับน้ำหนักไม่ไหวและถล่มลงมาทับวัว มันเป็นวัวเพียงตัวเดียวของหมู่บ้านเหลียนฮวาปีก่อนมี3ตัว1ตัวป่วยตายอีกตัวหนึ่งแก่ตายตอนนี้เหลือวัวของบ้านซวนจื่อเพียงตัวเดียว วัวตัวนี้สามารถนำมาใช้ลากคันไถในฤดูเพาะปลูกและใช้เทียมเกวียนนอกฤดูเพาะปลูกไม่กล้าจินตนาการเลยว่าหากไม่มีมันอยู่ที่ดินในหมู่บ้านกิจการของคนในหมู่บ้านรวมไปถึงคนในหมู่บ้านที่มากถึงเพียงนั้นจะทำอย่างไรต่อไป เรื่องคอขาดบาดตายถึงเพียงนั้นฝูงชนมิได้สนใจจะซักไซอวีวันอีกต่อพวกเขาไปยังบ้านของซวนจื่อและช่วยวัวที่ถูกฝังกลบอยู่ใต้หลังคาออกมา ทว่าเจ้าวัวได้รับบาดเจ็บมันนอนกองอยู่บนพื้นร้องด้วยความเจ็บปวด ตอนที่ 62 รักษาวัวบาดเจ็บ คนบ้านเดิมสกุลอวีตามมาภายหลังจากที่หลังคาถล่มลงมาพวกเขาได้ยินว่านางเจ้าเกิดเรื่องแต่พวกเขาไม่สนใจใครดูเรื่องของบ้านสกุลเจ้าทว่าบ้านซวนจือนั้นไม่เหมือนกันพวกเขาเป็นคนซื่อสัตย์จริงใจทั้งยังเลี้ยงวัวทำให้ความสัมพันธ์กับคนในหมู่บ้านนับว่าไม่เลว ลุงใหญ่และป้าสะใภ้ใหญ่กำลังทำอาหารสำหรับวันสิ้นปีอยู่ในครัวคนที่รุดมาคือสองพี่น้องอวีเฟิงและอวีซง ทั้งสองเห็นป้าสะใภ้สามและอวีหวันซึ่งอยู่ด้านหลังฝูงชนจึงเดินเข้าไปทักทาย อวีเฟิงป้าสะใภ้สามอาหวัน อวีซงป้าสะใภ้สาม มิได้สนใจอาหวัน อวีหวันแอบยิ้มเป็นเด็กที่แปลกจริงๆเกิดอะไรขึ้นหรืออวีซงเอ่ยถามพลางมองไปยังกลุ่มคนซึ่งออกันอยู่ด้านหน้า อวีวันกล่าวด้วยความรู้สึกเสียใจหลังคาคอกวัวหักลงมาอาการของวัวไม่ค่อยสู้ดีนัก อวีทรงแค่นเสียงหึกขึ้นจมูกข้าไม่ได้ถามเจ้าสักหน่อยข้าถามป้าสะใภ้สาม ป้าสะใภ้สามกลอกตามด้วยความเอือมระอา อวีทรงหาเรื่องเองเขาถูจมูกด้วยความขุ่นเคืองและหันไปสนใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแทน เหมือนกับวัวของป้าจางจู่ๆก็เดินไม่ได้หลังจากนั้นไม่นานก็ป่วยตาย วัวของซวนจือไม่เป็นอะไรกระมังมันเป็นวัวตัวสุดท้ายของหมู่บ้านแล้ว ข้ากำลังรอให้ถึงฤดูใบไม้ผลิแล้วจะยืมมันไปไถนาสักหน่อย จะทำอย่างไรกันดี ชาวบ้านต่างวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันยกใหญ่ อวีเฟิงไม่เห็นสถานการณ์ด้านในแต่ได้ยินเรื่องราวส่วนใหญ่มาแล้วเขายังมีภาพจำของวัวของป้าจางดูเหมือนว่ามันจะได้รับบาดเจ็บจากนั้นก็มีคนมารักษาและมันยังสามารถทำงานต่อได้แต่ผ่านไปไม่กี่วันร่างกายของเจ้าวัวก็ร้อนขึ้นหลังจากนั้นอีกครึ่งเดือนเจ้าวัวก็สิ้นลม หากสุดท้ายแล้ววัวของบ้านซวนจือกลายเป็นเหมือนวัวของป้าจางนั่นมิใช่เรื่องดีเอาเสียเลย อวีเฟิงพลันนึกบางสิ่งออกเขาหันหน้าไปมองอวีหวั่นซึ่งยืนอยู่ด้านข้างอาหวั่นเจ้า ทันทีที่เขาพูดออกไปเสียงอันดังก้องของป้าจางก็ดังขึ้นขัดจังหวะถอยถอยชุยเท่ามาแล้ว ไม่ไกลออกไปซวนจือกำลังลากแขนหมอพื้นบ้านผมสีดอกเหลาผู้หนึ่งวิ่งเข้ามา หมอพื้นบ้านผู้นี้มีอายุแล้ววิ่งมาด้วยท่าทางเหนื่อยหอบกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ตาแทบเหลือก เขาคือคนที่เคยรักษาวัวให้ป้าจางเขาเป็นหมอผีจากหมู่บ้านข้างๆปกติจะรักษาอาหารป่วยให้ชาวบ้านนานๆทีจะรักษาให้สัตว์เลี้ยงเขาแซ่ชุยชาวบ้านจึงเรียกเขาว่าชุยเท่า ท่านรีบมาเร็วซวนจือลากชุยเท่าซึ่งหายใจหอบจนตาเหลือกเข้าไปหลังบ้าน ปฏิกิริยาตอบสนองแรกของชุยเท่ามิใช่การปรีเข้าไปรักษาวัวแต่เขามองไปยังหลังคาคอกวัวซึ่งหักลงมาอย่างแหลกลานแล้วกล่าวด้วยความแปลกใจว่าหลังคาคอกวัวนี้หักลงมาได้ประหลาดนัก ส่วนจือเพิ่งจะปล่อยมือแต่ไม่เห็นเขาตามมาจึงหันไปเร่งเร้าไอ้หยาท่านอย่าชักช้าอยู่เลยวัวกำลังจะตายแล้ว ชุยเท่าเดินไปยังวัวบาดเจ็บตัวนั้นเดินไปพึมพำพลางขมวดคิ้วแปลกจริงๆนางเจียงยืนอยู่ด้านหลังฝูงชนลูกผู้ได้ในมือเงียบๆแสงแดดสาดส่องลงมาบนใบหน้าซูบผอมของนางจนผิวหนังของนางดูโปร่งแสงขึ้นมา ชุยเท่าลงมือตรวจอาการเจ้าวัวแล้ว ป้าไปพูดขึ้นว่าเขาจะรักษาได้หรือเขารักษาวัวของป้าไปแล้วมันก็ตาย ชุยเท่าเริ่มไม่พอใจหันมาอย่างไม่สบอารมณ์แล้วกล่าวว่าเจ้าพูดแบบนี้ข้ารักษาแล้วมันก็ตายอะไรวันนั้นมันเกือบจะตายอยู่แล้วเป็นข้าที่ทำให้มันมีชีวิตรอดไปอีกครึ่งเดือน ป้าไปเบะปากวันนั้นท่านก็บอกว่ารักษาอาหวันไม่ได้แล้วแต่อาหวันก็ไม่ได้ฟื้นขึ้นมาหรอกหรือ ชุยเท่าครุ่นคิดคล้ายกำลังคิดว่าอาหวันคือใครผ่านไปสักพักเขาก็เอ่ยถามด้วยความประหลาดใจนางฟื้นหรือเป็นไปได้อย่างไร เป็นไปได้อย่างไรข้าว่าก็เพราะเจ้าเป็นหมอเถื่อนนะสิป้าไปพึมพำไม่น่าแปลกใจที่ป้าไปจะคิดเช่นนี้ที่จริงชุยเท่าก็เป็นหมอมานานหลายปีเขามิได้รักษาคนไข้อาการหนักมากเท่าไรแต่กลับเรียกตนเองว่าหมอเทวดา ปีนั้นชุยเท่ากำลังจะเริ่มจะโอ้อวดความเป็นหมอเทวดาของตนอีกครั้ง ส่วนจือจึงกล่าวตัดบทว่าท่านรักษาได้หรือไม่ถ้ารักษาไม่ได้ข้าจะไปตามคนอื่น ชุยเท่าไม่ตอบ ผ่านไปครู่หนึ่งก็อ้าปากคล้ายจะกล่าวอะไร ส่วนจือจึงบอกว่ารักษาสิ ชุยเท่าเงียบและก้มหน้าก้มตาตรวจอาการวัว การตรวจใช้เวลาเนิ่นนานยิ่งนัก สรุปแล้วเป็นอย่างไรหรือบิดาของซวนจืออดรนทนไม่ไหวจึงเอ่ยถามขึ้น ชุยเท่าโบกมือข้างซ้ายพูดด้วยสีหน้าซับซ้อนว่ารักษาไม่ได้ เช่นนั้นจะรีรออะไรเล่ารีบไปเชิญหมอใหญ่ในตำบลสิป้าไปเร่งเร้า หมอใหญ่ในตำบลรักษาคนไม่อาจรักษาวัวได้ ผู้ใหญ่บ้านคิดถึงจุดนี้จึงกล่าวว่าไปเชิญหมอรักษามาที่สถานีส่งสารเถิด ไม่กี่วันก่อนข้าไปสถานีส่งสารมาหมอกลับบ้านเกิดไปแล้ว เมื่อเสียงทุ้มต่ำดังขึ้นท่ามกลางฝูงชนชาวบ้านจึงหันไปมองและเห็นอวีเฟิงเดินเบียดกลุ่มคนออกมา อวีเฟิงพูดกับผู้ใหญ่บ้านว่าให้น้องสาวข้าลองสักหน่อยเถิด น้องสาวเจ้าอาหวันหรือผู้ใหญ่บ้านตะลึง อวีเฟิงพยักหน้าอาหวันรักษาม้าที่สถานีส่งสารได้วัวตัวนี้นางก็อาจมีหนทางรักษา นั่นไม่ยักเคยได้ยินว่าอาหวันรู้วิชาแพทย์ผู้ใหญ่บ้านมองไปยังอวีหวันซึ่งเดินมาอย่างเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรืออย่างไรเขารู้สึกว่าเด็กคนนี้ไม่เหมือนกับแต่ก่อน ชุยเท่ามองอวีหวันไม่ผิดเป็นเด็กคนนั้นแต่ครานั้นชีพจรนางบอกแน่ชัดแล้วว่านางใกล้สิ้นลมแล้วไร้ซึ่งยารักษากลับมามีชีวิตได้อย่างไรกันทั้งยังฟื้นตัวได้รวดเร็วถึงเพียงนี้ ผู้ใหญ่บ้านมิได้บอกว่าจะยอมให้อวีวันลองรักษาวัวหรือไม่อวีวันตรงเข้าไปนั่งยองเธอตรวจอาการบาดเจ็บภายนอกของเจ้าวัวก่อนตัดความเป็นไปได้ของกระดูกที่แตกตรวจดูต้นขาอีกครั้งหนึ่งและพบอาการบวมอย่างรุนแรงไม่มีปากแผลแต่กลับมีอาการเลือดคั่ง แผลฟกช้ำอวีวันวินิจฉัย แผลฟกช้ำคือแผลที่เกิดจากการกระแทกจากภายนอกโดยที่มิได้ก่อให้เกิดปากแผลบนผิวหนังอาการเหมือนกับวัวของซวนจือหลังจากนี้จะมีแค่ความอยากอาหารลดลงอวัยวะภายในทำงานผิดปกติหรือแสดงอาการอื่นๆโดยทั่วไปแผลฟกช้ำเล็กน้อยจะสามารถหายเองได้แต่แผลฟกช้ำของวัวตัวนี้นับว่ารุนแรงจำต้องได้รับการรักษา นอกจากนี้อวีหวันยังพบว่าที่รอยฟกช้ำของวัวตัวนี้ยังมีรอยบาดเจ็บเดิมที่ยังไม่ได้รักษาหรืออาจกล่าวได้ว่ารอยบาดเจ็บเดิมเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดรอยฟกช้ำเช่นนี้เพียงแต่อาการบวมและความเจ็บปวดยังไม่มากถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเกรงว่าเธอก็คงหาไม่พบเช่นกัน ยังดีที่พบก่อนมิเช่นนั้นหากพบช้าอีกสักหน่อยผลลัพธ์ก็อาจทวีความรุนแรงขึ้นได้ รักษาได้หรือไม่ส่วนจือไม่เข้าใจว่าอะไรคือแผลจริงแผลปลอมเขาสนใจเพียงว่ารักษาได้หรือไม่ รักษาได้อวีวันตอบโดยไม่ลังเล เจ้าคิดว่าจะรักษาอย่างไรชุยเท่าโพล่งขึ้นมาไม่รู้ว่าเป็นเพราะไม่ไว้ใจหรือเพราะความสงสัยกันแน่อวีวันตอบว่าต้าหวงหงป้าเจียงหวงไปจืออย่างละ30เฉียนเทียนเหนียนซิงเฉินผีชางมู่ผงเทียนฮวาโฮพวกการเฉาอย่างละ12เฉียนบดเป็นผงเติมน้ำมันงาผสมพอข้นไม่ใสก็ได้แล้วใช้เป็นยาทาภายนอก ยังมียาภายในชวนสยง9เฉียนครึ่งหยวนหู12เฉียนหงฮวา3เฉียนครึ่งไปจือ3เฉียนบดเป็นผงเหมือนกันใช้น้ำต้มเทลงไปนี่เป็นยาสำหรับกิน1ครั้งลองกิน2ครั้งแล้วรอดูผลก่อนจะได้รู้ว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนยาหรือไม่ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ข้ามมิติมาเลี้ยงลูก